อ่าครับสวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาแล่นดินหน้าฝนครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกรินปรอยๆบรรยากาศแบบสุดยอดพี่น้อง ทางก็แคบแคบ มื้อนี้พาพี่น้องแล่นดินจักเที่ยวหนึ่งครับมื้อนี้ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยพี่น้องฝนตก เมื่อกี้นี่ตกแห้งเติบอยู่ ตอนนี้ก็กำลังลิ่นๆโปรยๆ ลงมาให้ว่าบรรยากาศแบบสุดยอดอยู่ตอนนี้ <laughs> ใครแน่ว่าดินมันบ่แม่นดินไอ้เหนียวนะครับเนาะ บ่แม่นดินเหนียวบ่แม่นดินทามครับ ถ้าเป็นดินเหนียวดินทามนี่จั่งซี้นี่ตกบ่ได้ครับนี่จั่งซี้ ตกนี่รับรองว่าแล่นบ่ได้เลยล่ะ จั่งใดบ่มื่นก็ฟรีโลดล่ะครับเนี่ย อันนี้บัดใครแน่ว่าเป็นขี้ดินทรายครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเทดินจักรอบหนึ่งครับ เทดินจักรอบหนึ่ง ช่วงนี้หน้าฝนพายุก็สิแม่นพาพายุเข้าครับ ชีวิต ของ รถดำครับเป็นจั่งซี้ล่ะ ตกลงยังไงตกลงตกลงบ่มาบ่ บ่มาเอาพอ คือไปหลีงซะเนาะบัดนี้เนาะ เมื่อกี้รถมันหลบหลีกกันครับหลบหลีกกันเรา ทางมันบ่ทางบ่แห้งทางมันเปียก จังหวะทางเปียกนี่ เวลาหลบหลีกกันนี่สิอันตรายแน่ครับเพราะว่า ดินมันบ่ค่อยอยู่ครับดินมันดินมันเละ จื้อ จั่งซี้ถ้าเวลาหลบหลบหลีกกันนี่ ระมัดระวังแต่ฝั่งซ้ายมือครับ ถ้ารถมันได้มื่น มื่นลงไปข้างล่างอะเรียบร้อยเลยครับมื่นตกถนน นี่ใกล้ฮอดหม้องเทแล้วพี่น้องใกล้ฮอดหม้องเทแล้ว ว้าย นี่ครับหม้องเทฮอดแล้ว ตอนนี้ผมถอยเข้าครับ เดินหน้าเข้าไปบ่ได้ ต้องถอยเข้าอย่างเดียว รถไถฟอร์ดมันก็ รอท่าอยู่ แล้วก็มาดันดินครับ ตอนนี้มันก็ ดีอย่างหนึ่งคือมันบ่เป็นไอ้ดินเหนียวครับมันเป็นดินทราย ฝนตกมากก็พอแล่นได้ครับฝนตกมา ถ้าเป็นจั่งดินเหนียวหรือว่าดินดินท่ามดินไอ้ ขี้เลนจังซี้ครับเข้ามาบ่ได้ ฝนตก เข้ามานี่ว่าบ่ฟรีก็จมรถละ อ่าโอเคครับเอาส่ำนี้ก่อนผมก็พาพี่น้องมาเทดิน อิหยังเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้รถไถก็ผมก็สิไปดันครับตอนนี้ก็ผมก็สิได้เอาตั๋ว เอาตั๋วนำเพิ่น ครับ นี่ครับตั๋ว ตั๋วได้แล้วพ้นแล้วพี่น้อง โอเคครับเอาส่ำนี้ก่อนครับ